สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็
ค่ะ จะมารีวิว
จะมารีวิว หนัง
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
การหนังสติ๊ก
เออ พี่พิมพ์เรียกว่าการ์ดหนังสติ๊ก
การหนังสติ๊ก
อ่า เรากำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมพี่พิมพ์ถึงมายืนอยู่ตรงนี้คนเดียว แล้ว อีกคนนึงไปไหนนะ น้องพิงค์นี่นะคะ อีกคนนึง
ปั่นจักรยาน
<laughs> คือกำลังซ่อมจักรยานอยู่ค่ะ อ่า เมื่อกี้กำลังซ่อมจักรยาน อ่ะ เดี๋ยวเราให้ ในในการ์ดของเรามีอะไรบ้างส่วนประกอบของเรา
คุณตา
<laughs> อุลตร้าแมนพี่พิมพ์บอก อ่า อันไหนของเรามี การ์ด แบบไหนบ้างเอ่ย ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย ดูสิ อ่า
หลายใบ
มีทั้งหมดหกอัน เป็นตัวอะไรคะเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้
เหมือนไอ้มดแดงเลยเนาะ <laughs> เออ
อันนี้เท่อันนี้เท่
มันมันมันแถมมากับขนม
ขนมแคมปัส
แคมปัส อ่า พี่พิมพ์บอกมันแถมมากับขนมแคมปัส
เท่ไหม ตัวนี้ใครรู้จักก็
อ่า
บอกมาด้วย
อ่า ซึ่งเราก็จะไม่รู้จักทุกตัว
พี่ไม่รู้จักเลยแหละ
มันเหมือนเป็นที่การ์ดเขาน่าจะบอกไว้เป็นตัวหุ่นยนต์
นี่
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการ ยิงให้ดูว่าเป็นยังไง
อันดับแรกต้องมีหนังยาง
อ่า ส่วนประกอบของเราต้องมีหนังยางสติ๊ก
แล้วก็การ์ด
อ่า แล้วก็การ์ด เป็นการ์ดมันเป็นแต่ว่ามันเป็นของเล่นลักษณะเหมือนของเด็กผู้ชายเนาะ เป็นของเล่นของเด็กผู้ชาย
ที่จริงมันมีแบบของผู้หญิงด้วยแหละมันจะเป็นแบบคล้ายๆดาบพิฆาตอสูร
อ๋อ มันมีมีรูป เออ แต่แม่พุทธก็ไม่เคยเห็นอ่ะ พี่พิมพ์อาจจะ
เนซุโกะอะไรแบบนี้มีนะ
เคยเห็น ใส่ยังไงเอ่ย อ่ะที่เหลือ
แล้ววางไว้ไหน
ที่เหลือให้แม่ถือไว้กัน
นี่
อ่ะ
ทุกคนเห็นตรงรูใหญ่ๆเนี่ยไหม ให้ทุกคนอ่ะเนี่ยไปแบบนี้เลย
อ่า อ่า
แล้วก็จับด้านหลังตรงตูดนะแล้วก็ยิงไปเลย
ใส่หนังใช่ใช่ อ๋อ ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน เอาใหม่ เดี๋ยว เราถ่ายไม่ทัน นี่ที่จริงมันก็ มีบอกอยู่นะทุกคนว่ามัน คือ ตัวอะไร อันนี้เป็นรูปเต่า
นี่
อ่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์มาเริ่มใหม่ เมื่อกี้แม่พุทธถ่ายไม่ทัน
สามสองหนึ่ง
อ่ะโอเค เอาใหม่ <laughs> ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย อ่ะ ขัดข้องทางเทคนิค อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่
สาม สองหนึ่ง
ไป โอ้ เห็นไหม เห็นไหม ชัดไหมเมื่อกี้ นู่นที่พี่พิมพ์วิ่งไป ที่พี่พิมพ์วิ่งไปมันก็จะไปไกลเลย เราพาน้องพิงค์มาหัดปั่นจักรยาน ครั้งแรกครั้งแรกสี่ล้อ <laughs> สี่ล้ออยู่นะทุกคน นี่ แต่ก็โอเคแล้วนะ นี่เพิ่งจับได้สองวัน เมื่อวานกับวันนี้ ก็เริ่มเริ่มโอเคแล้ว อ่าเก่ง มีมีไม่ตรงทางบ้างใช่ไหมคะ <laughs> มีไม่ตรงทางบ้าง เออเนื่องจากจับแฮนด์แบบ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังแข็งอยู่เออ
ป๊าป๊า
นี่มีคน มาเดินให้กำลังใจ มีคนมาเดินให้กำลังใจพี่พิมพ์มาให้มาเป็นกำลังใจ อืม
แม่มีปลาปลาด้วย
ใช่มีบ่อปลาด้วย อ่า
แม่พิมไปดูปลา
เก่งเก่งวันนี้เก่งกว่า
แม่พิมพิมไปดูปลา
เมื่อวานเมื่อวานยังมีหัน
แม่พิมพิมไปดูปลา
อ๋อเขาไปดูบ่อปลากัน
สารอะไรก็ไม่รู้
อ่าบ่อปลา
มันมีสารด้วย
บ่อปลาเขามาดูบ่อปลาไหนดูดิ
แม่ลองไปส่องดิมีสารด้วย
อ๋อ เขามีศาลพี่พิมพ์บอก ก็ประมาณว่า
ปกปัก
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนาะ อ่ะไป ไปอ่ะตรงนี้เป็นบ่อปลาโอเค
ตกปลาได้ด้วย
ใช่เป็นที่ส่วนบุคคล
ตกปลาแบบเป็นเดือน
อ่า เรามาเริ่มกันต่อ อ่าเราเราแวะเราแวะข้างทางแป๊บหนึ่ง
หนูดูตาปลาพี่น้อยค่ะ
อ่า บาร์บี้น้อยเหรอโอเค อ่าต่อไป U turn อ่า U turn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  อ่า U turn U turn U turn เลี้ยวไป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  เลี้ยวไปอ่าไป
เอ้ย
อ่าเฮ้ยมีการเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยอ่าดูซิดูซิน้องตรงเปล่า ดูซิ เออ เออ
มาแล้วมาอีกคนนึงแล้วเดี๋ยว
อ่านักซิ่งนักซิ่งนักซิ่ง มีปาดหน้าเค้กนิดนึงปาดหน้าเค้กเรา อ่า
ยกล้อด้วย
อ่า ชวุชวัต เออ
เมื่อกี้มียกล้อโชว์ด้วย
ล่ะเอายกล้อโชว์สาว
ยกล้อแล้วก็มีแล้วก็มีปั่นจักรยานไม่มีไม่ใช้มือด้วย
อะไร อ่า เห็นสาวแล้วก็โชว์นิดนึงเห็นสาวแล้วก็โชว์นิด <laughs> อ่า ไปไปไปต่อไปต่อ ไปให้สุดทาง ไปให้สุดทาง นี่ ผู้ช่วยเราเพียบ ใช่ไหมคะ อ่า ผู้ช่วยซ้ายขวาเลยทีเดียว เออ
มันเที่ยวอีกแล้ว
อ่าพี่อุ่นบอกมันเบี้ยวอ่ะผู้ช่วยซ้ายขวา อ่า
เออเสียว
อ่า อันนี้มือใหม่มือใหม่หัดปั่น เออมือใหม่หัดปั่น
มันไปชุกล่อง
อ่าโอเค
คุก
อ่ามือใหม่หัดปั่น จะสุดแล้วจะสุดแล้วจะจะปั่นสุด อ่าสุดซอยแล้วสุดซอย
ตอนนี้เขาคงตาย
<laughs> อ๋อเห็นคางคกตาย ใช่
แล้วก็
มัน
เห็นกบตายด้วย
กบตายด้วยพี่อุ่นบอก
อยู่ตรงนี้แต่ไม่รู้หายไปไหน
เหรอ โอ้แต่มันหลายตัวมากเลยอ่ะ ทำไมมันหลายตัวจังอ่ะฝนก็ไม่ได้ตกนี่นะ
ตอนกลางคืนตอนกลางคืน
โอ้ฝนก็ไม่ได้ตก โอ้ทำไมมันถึง
ตรงนี้หนูถูกตุ๊กแกด้วยอ่ะ
เห็นตุ๊กแก ตุ๊กแกเหรอมีเหรอตรงนี้
จริงบ้านพี่พิมพ์มี
เหรอ
แม่ได้ยินอ่ะใช่ไหมแม่ได้ยินไหม
เออ
ตอนนั้นหนูกำลังหลับอยู่แล้วแม่ก็ได้ยินตุ๊กแกอ่ะ
เหรอ
ได้ยินไหมล่ะ
ได้ยิน จากในสวน
อืม
เออ
ตั้งแต่ ไปอยู่ที่หอพักคงแม่ขึ้นอ่ะได้ยินเสียง
อ๋อเหรอ
นี่เดี๋ยวหนูจะพาไปดู
ใช่ใช่ใช่มันชอบอยู่ในป่าอ่าตอนนี้เราก็สุดซอยแล้ว
พาไปดูนะ นี่หนูจะพาไปดูนะเขาโคกตายอ่ะ
อ่า วันนี้โอเค
อยู่ตรงนู้นอ่ะตรงไกลอ่ะ
เหรอ โอ้โหจริงด้วยจริงด้วย
แต่หนูจะพาไปดูเอาไหม
เหรอ
นะ
วันนั้นเราก็เคยเจอแถวนี้นะ
เป๋า แต่หนูดูตรงที่สบายนะ
เหรอ อ่าโอเควันนี้เราต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน